ว่าแต่ปุ่มป้องกันการง่วงนอนที่เรากำลังสงสัยหน้าตาเป็นอย่างไร การนั่งรถไฟถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเสมอ และแล้ว รถไฟก็เริ่มติดเครื่องแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากสถานี ความเร็วเพิ่มขึ้นทีละนิดแล้ววิ่งฝ่าลมพุ่งตรงไปข้างหน้า สปันแมนค้นพบอะไรบางอย่างแล้ว ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมครับ ถ้ายังมองไม่เห็นแล้วก็ ตอนนี้เห็นหรือยังครับ แม้พนักงานควบคุมรถจะขยับเพียงเล็กน้อยแต่เห็นได้ว่ามือของเขาขยับอยู่ตลอด และนี่คือปุ่มลับที่เราอยากเห็นจริงๆหรือเปล่า
นี่เป็นปุ่มที่พนักงานควบคุมรถจะต้องสัมผัสตลอดครับ
และแล้วปุ่มป้องกันการง่วงนอนที่เรากำลังสงสัยอยู่ก็เผยตัวตนออกมาให้เห็นแล้ว นี่คือปุ่มป้องกันการง่วงนอนที่ติดตั้งไว้เพื่อส่งสัญญาณว่าพนักงานบังคับรถไม่ง่วงและไม่เป็นอะไร โดยต้องใช้2มือและ2เท้าแตะทุกๆ55วินาที และจะต้องกดปุ่มหนึ่งใน4ปุ่มนี้เอาไว้ตลอดอีกปุ่มหนึ่งด้วย ถ้าไม่แตะปุ่มจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ส่งสัญญาณก็จะมีเสียงแบบนี้แหละครับ
ที่นี่คือห้องบังคับการของสปันค่ะ เราจะมาลองนับดูกันว่า ตลอดระยะเวลา 179 นาทีที่ควบคุมรถไฟ พนักงานควบคุมรถไฟแตะปุ่มนี้กี่ครั้ง ในขณะที่พนักงานบังคับรถไฟส่งสัญญาณด้วยการกดปุ่มป้องกันการง่วงนอน สปันแมนก็จะกดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นปุ่มเครื่องนับจำนวนครั้งค่ะ มือและเท้าขยับตลอด โดยไม่มีการหยุดพักตั้งแต่รถไฟเริ่มเคลื่อนที่ จนถึงตอนที่รถไฟหยุด แม้จะเป็นการขยับเพียงเล็กน้อย แต่ละครั้งห่างกันไม่ถึง 55 วินาทีเลย เพราะความปลอดภัยที่พนักงานบังคับรถไฟระลึกถึงเสมอ สปันแมนก็เลยต้องกดปุ่มตลอดเช่นกัน หลังจากการสังเกตการจบลง ตลอด 179 นาทีจากกรุงโซลถึงมาซาน พนักงานบังคับรถไฟกดปุ่มส่งสัญญาณทั้งหมดกี่ครั้งกันคะ กี่ครั้งคะ
มือกด 142 ครั้งครับ
เท้ากด 93 ครั้งครับ
ในช่วง 2 ชั่วโมง 59 นาทีจากกรุงโซลถึงมาซาน พนักงานบังคับรถไฟกดส่งสัญญาณบ่อยมาก นี่เป็นการกระทำเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทั้งสิ้น
ระยะทางทั้งหมด 428.6 กิโลเมตร ระยะเวลา 179 นาที และการกดด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบเพื่อความปลอดภัยทั้งหมด 235 ครั้ง ถือว่าทำงานหนักจริงๆ